รายการเสียงระฆังทองของวันนี้ก็ขอบอกกล่าวชี้แจงแถลงไขข่าวอันเป็นมงคลแก่ท่านทั้งหลาย ประการแรกเบื้องต้นนี้ ประกาศในวันนัดพบผู้ใฝ่ธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มาถึงอีกแล้วนะ ญาติโยมพุทธบริษัทผู้ที่ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทั้งหลาย เทศกาลวันนัดพบผู้ใฝ่ธรรมประจำปีของสำนักสงฆ์นิเพทพราราม คือที่วัดอาตมาเองนั่น <laughs> ตำบลบ้านเพชร อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบถึงสิบเจ็ด มกราคมของทุกๆปี ปีนี้ก็ได้เวียนมาถึงอีกแล้ว ในเทศกาลวันนัดพบผู้ใฝ่ธรรมของสำนักสงฆ์นิเพทพราราม บ้านแพทย์คำตากล้าสกลนคร ก็ยังคงเหมือนเดิม ขอบอกกล่าวเท้าความเพื่อความทรงจำของพี่น้องผู้ใฝ่ธรรมทั้งหลาย สำหรับท่านผู้ที่เคยไปร่วมประพฤติปฏิบัติธรรม พรหมจริยาวาสนุ่งขาวห่มขาว บวชชีบวชพราหมณ์เนคขมจารีเนคขมจารินี ดังที่เคยประพฤติปฏิบัติมานั้น บัดนี้เวลาแห่งการรอคอย สิบ สิบเจ็ด มกราวันนัดพบผู้ใฝ่ธรรมของเรามาถึงแล้วนะ วันแห่งการเข้าอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ร่วมกัน ไม่เลือกเพศเลือกวัยเลือกชื่อชาติชั้นวรรณะ วันแห่งความอบอุ่นภายใต้อ้อมกอดแห่งพุทธธรรม วันแห่งการละลายบาป วันแห่งการดำเนินวิถีชีวิตตามรอยแห่งพระอริยเจ้า วันแห่งผู้มีศีลมีธรรมประจำใจจะได้ไปพบกัน ในวันนั้น เสมือนสาครมหาสมุทรอันเป็นที่รวมลงแห่งมวลนทีทานน้อยใหญ่ทั้งหลาย เครือญาติอันอบอุ่นแห่งศีลแห่งธรรมจะได้ไปพบกันอีกครั้งที่นิเพทพราราม ในวันที่ สิบ มกราคมถึง สิบเจ็ด มกราคมนี้ ในโอกาสนี้ขอเชิญพี่น้องพุทธศาสนิกชน ผู้สนใจใฝ่ธรรม ถ้าท่านปรารถนาและพร้อมที่จะก้าวเดินออกมาจากพันธนาการ สิ่งผูกพันของชีวิต พร้อมที่จะพลากตนเองออกมาจากระบบการของสังคม ชั่วครู่ชั่วยามชั่วครั้งชั่วคราว เพื่อเจริญสมาธิภาวนา ฝึกฝนอบรมตน ฝึกตนข่มใจฝึกนิสัยปรับตัวพัฒนาแก้ไขความบกพร่อง ปิดช่องทางแห่งความเสื่อมเสียของชีวิต อันถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นพรหมจรรย์อันสูงสุดในพุทธศาสนานี้ กาลเวลาแห่งชีวิตของเราน้อยนัก อีกกี่แสนกี่ล้านชาติก็ไม่เคยพอสำหรับความทะเยอทะยานอยากแห่งตัณหา ลัทธินิยมอุดมการณ์ทางเศรษฐกิจทางสังคมทางการเมืองใดๆในโลกนี้ไม่เคยทำให้เราพอ ไม่มีที่ให้ใจลงไม่ที่มีที่วางที่ปลงลงให้แก่จิตแก่ใจได้ ยิ่งมีความโดดเด่นทางการเมืองรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจมีความรู้ประดิษฐ์คิดค้นสรรพเทคโนโลยีวิชาการต่างๆมาสนองตอบ ความสะดวกสบายแห่งกิเลสตัณหาได้เพียงใดก็ตาม เดี๋ยวนี้เรา อาจจะกล่าวได้ว่าให้เจริญแข่งกับเทวดาบนสวรรค์ แต่ก็ยังหาที่ให้ใจลงไม่ได้หาที่วางที่ปลงลงแห่งจิตใจไม่ได้ ชีวิตก็ยิ่งมีช่องว่างขยายกว้างออกไปในที่สุดก็จะถึงทางติดตัน ด้วยปัญหาทั้งทางวัตถุและจิตใจ ทางเลือกแห่งชีวิตที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบุกเบิกเปิดเส้นทางสายใหม่ไว้แก่โลกแก่มวลมนุษยชาติทั้งหลายทั้งปวง มีพร้อมแล้ว ประกาศิโต พระองค์ได้ทรงประกาศก้องแล้ว ชินทปิโลติโกพระองค์ทรงเชื่อเฉือนส่วนพรุงพรังขี้ริ้วขี้เหร่ออกหมดสิ้นแล้ว ประกาศเป็นอริยมรรคปฏิปทาหนทางอันดำเนินไปสู่ความประเสริฐ ดีงามแห่งชีวิตพระองค์ได้ประกาศไว้หมดแล้วเชิญเถิดพี่น้องผู้ใฝ่ธรรม สู่ทางเลือกใหม่แห่งชีวิตภายใต้อ้อมกอดอันอบอุ่นแห่งพระธรรม มาเจริญสมาธิภาวนาร่วมกันมาเริงร่าอยู่กับการเพียรเพ่งเพื่อรู้จักกับตัวเอง ภายใต้ร่มเงาแห่งแมกไม้ฟังเสียงแห่งเหล่าสกุณาธิชาชาติขับกล่อมบรรเลงบทเพลงแห่งพงไพร ในรมณียสถานอารามอันร่มรื่นแห่งนิเพทพระรามสำหรับผู้ที่ใฝ่วิเวก ฟังบทเพลงแห่งพระธรรมอันเปรียบประดุจมัทุภานีจากบทธนสาธยายของหมู่มวลพุทธสาวกฝ่ายอรัญญวาสี กล่อมจิตใจวิญญาณให้สงบรำงับด้วยบทเพลงธรรมิกถาฟ้าสนธยา ปลุกเร้าปลอบประโลมให้แจ่มใสเบิกบานกล้าหาญในเชิงจริยธรรม ด้วยธรรมิกถาก่อนฟ้าสางรับอรุณทุกเช้าทุกเย็น